แล้วก็มีความ ผิวสวย ลมดำเดิมกับอะไหล่เดิมนะครับก็จะมานำให้ชมถือว่าเป็นเหรียญได้รับความนิยมสูงมากของหลวงปู่อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวขอพูดประวัติโดยคร่าวๆนิดนึงนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับสร้างปี 2510 นะครับ ก็คือสร้างโดยด้วยกันทั้งหมด มีเนื้อทองคำนะครับ17เหรียญนะครับเนื้อเงิน120เหรียญเนื้อนวะ จำนวน 2,500 เหรียญเนื้อทองแดงลมดำ 3,000 เหรียญนะครับแต่เนื้อนวะเนี่ย อาจจะมีแบ่งออกเป็นเนื้อนวะกะไหล่ทองหรืออาจจะอีกแบบนึงก็เรียกเนื้อนวะกะไหล่นาคก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับแต่องค์ที่นำมาให้ชมทั้ง3องค์เป็นกะไหล่ทองนะครับ โอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะขออนุญาต หยิบให้ชมนะครับและเดี๋ยวจะมีรูปรอยตัดเพราะเผอิญว่าพระทั้ง7องค์นี้ได้เลี่ยมทองได้เลี่ยมกันน้ำไปแล้วนะครับก็จึงไม่ได้ เห็นรอยตัดชัดเจนแต่ผมมีรูปที่รอยตัดที่ชัดเจนเดี๋ยวจะให้ดูรอยตัดในช่วงท้ายนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขออนุญาตหยิบองค์ ที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับ คือ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อนวะกะไหล่ทองที่สวย จริงๆสำหรับผมเลยนะครับที่ผมโพสต์ไปคลิปเหมือนกับเป็น King of the Champion ของผมเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับจะชัดไหมนี่ครับ ผิวนะครับองค์นี้เนี่ยมีความสวยงามมาก นวะกะไหล่ทองที่สวยๆที่ผมพบเจอนะคือถ้าออกเป็นพิงโกนะโหจะสวยอย่างเนี้ยพิงโกออกชมพูนะครับก็คือออกเป็นชมพูเลยสวยจริงๆนะครับ ก็ต่อโค้ด ดอกจันนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นโค้ด ดอกไม้ก็แล้วแต่นะครับก็คือต่อโค้ด กลมๆอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยให้ดูผิวก่อนเลยนะครับผิวสวยจริงๆนะครับ โค้ดก็จะต่อ ตัวนี้ทุกเนื้อนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับการพิจารณาโอเคนะครับพระเนี่ย การดูพระเรื่องผิวก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเป็นนวะกะไหล่ทองก็ต้องพยายามจำโซนผิวนะครับถ้าสวยๆก็จะแบบโหแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูจมูกนะครับจมูกจะเป็นลักษณะชมพู่นะครับ อย่างนี้สำหรับผมนี่ถือว่าโด่งแล้วนะครับจะเป็นชมพู่เป็นภูเขาไม่ได้แหลมเปียวนะครับ เนี่ยขีดตรงนี้มักจะมีขีดนะครับเนี่ยจะมีขีดในพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงๆนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับจะมีขีดเห็นไหมครับ มีขีดในพิมพ์เห็นไหมครับ นะครับ ในบริเวณตรงนี้ถ้าพระที่ปั๊มคมๆมักจะมีเส้นเห็นไหมครับ มีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ1เส้น1 2เส้นและอาจจะมีเส้นตรงกลางนิดนึงแต่จะเป็นเนี่ยเป็นเหลี่ยมมองไปจะเป็นแท่งเลยไหมครับอันนี้คือว่าพระที่ปั๊มคมๆนะครับถ้าไม่ติดก็มีนะครับแต่ถ้าติดอาจจะเป็นคมๆจะเห็นเลยนะครับถ้าเป็นเนื้อนวะจะเห็นเลยถ้าติดคมๆนะครับ โอเคนะครับพระก็มีความสวยงามนะครับองค์นี้นะครับ พระเหรียญจริงๆอ่ะจุดจบจริงๆหนึ่งพระมีโค้ดเราก็ดูโค้ดถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วจุดจบที่สุดคือรอยตัดนะครับถ้าเราดูรอยตัดแล้วโอกาสเราจะพลาดน้อยมากนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ถ้าตรงนี้สังเกตไหมครับถ้ามองดีๆไม่รู้จะเห็นตรงนี้จะเหมือนกับมีคล้ายๆเป็นเงาๆนะครับตรงพื้นเหรียญเนี่ย เป็นเหมือนตัว V นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งพิจารณาเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับเหมือนตัว V นิดๆนะครับถ้าเป็นนวะนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยที่ทุกคนอาจจะสงสัยว่ารอยนี้เกิดคืออะไรรอยนี้เป็นรอยกระแทกเหรียญนะครับ ดีดออกจากบล็อกนะครับ จากแม่พิมพ์นะครับงั้นแปลว่าจุดตรงเนี้ยบางอันอาจจะอยู่สูงอยู่ต่ำกลมเล็กกลมใหญ่หรือไม่มีเลยก็ยังพบเจอนะครับงั้นแปลว่าตรงนี้เป็นรอยกระแทกเหรียญไม่ใช่โค้ดนะครับรอยกระแทกเหรียญนะครับโค้ดก็คืออยู่ตรงแหน่งตรงนี้ มีการกระแทกไปนะครับ ในโค้ดดอกจันล้อมรอบนะครับ หรือจะบอกโค้ดดอกไม้ก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับมีการนูนจากการกระแทกเหรียญนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในการพิจารณานะครับ องค์นี้ไม่ใช่โค้ดนะเป็นรอยกระแทกเหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี พระจะมีลักษณะ แต่งตะไบตามขอบนะครับเปิดมันเลี่ยมแล้วมันไม่ค่อยชัดเสียดายจริงๆ โอเคแต่มันอีกจุดหนึ่งที่อยากจะ present เนี่ยนะครับขอบนี่นะครับ พยายามจำนะครับขอบบริเวณเนี้ย จะบาง มุมเนี้ยจะหนามุมเนี้ยจะหนาเป็นแทบทุกองค์นะครับ โอเคนะครับ ด้านล่างก็เขียนว่าฉลองอายุ ครบรอบ80 ปี 2510 วัดประดู่ชิมพีธนบุรีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ชมเหรียญที่2เหรียญนี้ก็มีความสวยงามนะครับแต่ผิวจะไม่ออกคือเป็นกระไหล่ทองเต็มอะแต่ไม่ออกพิงโกแล้วก็อาจจะสำหรับผมมองแบบพิงโกมันดูมีเสน่ห์กว่า จมูกสวยงามชัดเจนนะครับโค้ดก็ตอกชัดเจนก็ เป็นโค้ดแล้วแต่ผมพูดให้เข้าใจกลมๆแล้วก็เป็นดอกจันอย่างนี้ล้อมรอบนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับถ้าคมๆองค์นี้ถือว่าปั๊มคมก็จะติดเหมือนกับองค์ที่แล้วไม่จะเป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้ก็มีเส้นในพิมพ์นะครับ นะครับ และตรงจีวรเนี่ย ถ้าจะเห็นมันจะเป็นริ้วเป็นวงผมลืมบอกไปริ้วเป็นวงนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกเหรียญให้ดูนะครับ เนี่ยมุมเนี่ยครับจะเห็นเหมือนนะครับจะเหมือนรอยเหมือนตัววีนิดๆนะครับอันนี้เป็นจุดลักษณะการดูของผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้ว่า เป็นยังไงเนี่ยถ้าตรงมุมตรงเนี้ยจะเหมือนกับเป็นริ้วๆเป็นริ้วๆเป็นวงๆหน่อยนะครับโอเค แล้วก็ ถ้าความปั๊มคมๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูติดหรือเปล่า บางทีเหมือนจะมีเส้นวงเดือนอยู่ตามขอบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าองค์ไหนติดมันเลี่ยมกันตะเลี่ยมแล้วมันจะ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เห็นไหมครับขอบด้านนี้จะหนานะครับขอบด้านนี้จะหนานะครับขอบด้านนี้จะบางกว่านะครับ นี่ก็จะบางกว่านะครับ โอเคนะครับไหมครับอันนี้รอยกระแทกเหรียญนะครับก็จะตำแหน่งก็จะขึ้นขึ้นลงลงแตกต่างกันเล็กใหญ่นะครับ นะครับ เนี่ย ถ้าคมๆก็จะเห็นรอยนี้เลยนะครับแต่พระที่ปั๊มไม่คมอย่างที่ผมบอกไม่ติดก็มีนะครับก็คือไม่ก็เป็นการดูเพิ่มเติมในกรณีที่ พระปั๊มแล้วคมๆนะครับนี่ก็อีกองค์หนึ่งนี่ก็ถือว่ากระไหลสวยนะครับ เห็นไหมครับ ตอกโค้ดก็อาจจะมีเหยียบไปเหยียบมานะครับมันก็เป็นการตอกมือเห็นไหมครับมันจะมีตำแหน่งไม่เป๊ะมากแต่อยู่ในโบนี่แหละครับโอเค โค้ดการดูโค้ดก็ดูไม่ยากนะครับก็ดูให้มันคมลึกนะครับให้ดูเป็นงานตอกนะครับย้ำดูให้เป็นงานตอกนะครับมีความคมลึกนะครับถ้าคมมากนี่จะเป็นกลมๆอย่างนี้เลยครับกลมๆแล้วก็มีร่องลงไปตามแฉกนะครับ ตรงนี้ก็มีเส้นเห็นไหมครับในพิมพ์นะครับ นะครับ เนี่ยครับตรงนี้ไหมครับจะเห็นเป็นริ้วๆริ้วๆริ้วๆนะครับ ก็ดูพิจารณาหลายๆอย่างนะครับประกอบกันนะครับแล้วก็ องค์นี้ได้เห็น คือจริงๆมันมีจุดหนึ่งแต่ผมเสียดายที่มันไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะเปิดจากรูปให้ดูนะมันจะมีจุดหนึ่งนวะส่วนใหญ่ตรงหูตรงเนี้ยมันจะมี2ขีดอะส่วนใหญ่เจอมี2ขีดเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูนะครับ หรือไม่ก็อ่านเดี๋ยวดูจากหนังสือก็ได้มันจะมี2ขีดนะครับเนี่ยตรงติ่งหูเนี่ยลงมาไอ้ตรงห่วงเนี่ยจะมี2ขีด นะครับโอเค รอยตัดนะครับองค์นี้เห็นชัดเห็นไหมตรงเนี้ยจะเป็นร่องนะครับและตรงนี้จะเป็นขีด3ขีดและเป็นภูเขานะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพบเจอผิวสวยๆก็จะมีด้วยกันสัก ผิวออกเป็นรมดำแบบดำปื๋อเลยก็เจอหรืออาจจะออกเป็นแบบ ดำประหลอดก็พบเจอหรืออาจจะออกเป็นแบบ ดำ รมดำและอาจจะมีเปิด มีผิวเปิดตรงจมูกมั่งตรงหัวเข่ามั่งก็เป็นปกติก็พบเจอส่วนใหญ่จะเนี่ยอย่างองค์นี้นะครับองค์นี้เนี่ยผิวค่อนข้างจะ ลมดำก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์สวยนะครับแต่เห็นไหมครับว่าผิวก็จะมีเปิดตั้งหัวเข่าเปิดแต่ส่วนใหญ่ที่เปิดจะออกเป็นเหลืองๆอย่างนี้คืออย่างนี้ถ้าผมจับมาเนี่ยผมซื้อเลยไม่ต้องดูอะไรเลยเพราะแท้แน่เพราะผิวเปิดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วยพิจารณาพระได้ผิวเปิดจะออกเหลืองๆนะครับ นะครับหรือออกแดงบ้างก็อาจจะเป็นแต่จะพบเจอออกเหลืองนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับถ้าคมเนี่ยพระเนี่ยตรงนี้ติดเป็นลายทองแดงนี่จะเห็นชัดเห็นไหมครับเป็นลาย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  องค์นี้จมูกถือว่ามีการโดนนิดหน่อยในพิมพ์นะครับก็ดูแบนไปหน่อยมีเรียบๆไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นทองแดงรมดำนี่ครับ เดี๋ยวผมพลิกหลังให้ดูนะครับรอยกระแทกของโค้ดว่าจะกลมๆอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ รอยกระแทกเหรียญเห็นไหมครับมีใหญ่มีเล็กนะครับอันนี้คือรอยกระแทกเหรียญนะครับมันจะมีเนื้อตรงนี้ขึ้นมาหน่อยแล้วตัดนะครับมีการเก็บขอบแต่งตะไบนิดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดูองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับผิวออกเปิดอีกองค์นี้ก็จะออกเหลืองๆเหมือนกันเห็นไหมครับ นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ กับการดูพระรุ่นแรกอย่างที่ผมบอกจริงๆก็คือ รอยตัดก็เป็นจุดที่ดูสำคัญที่สุดแต่พระเลี่ยมกันน้ำเลยอันนี้ผมขอให้ดูธรรมชาติแล้วกันเดี๋ยวผมจะมีรูปรอยตัดให้ชมนะครับ นะครับ นะครับ ให้ดูผิวบางองค์ก็ลมแบบบางๆเหมือนมันปูก็ดูง่ายเนี่ยจะออกเนี่ยผิวมันบางๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกองค์นะครับ องค์นี้จมูกสวยขึ้นแล้วนะครับ นี่ บางองค์นี้ถ้าตอกก้นไปแล้วบางทีคมๆนี่จะเห็นออกเป็นข้างในจะเห็นเนื้อเลยนะครับ นี่ครับ บางองค์มือชัดๆก็จะเห็นเป็นเส้นมืออย่างนี้เป็นมือบางองค์อาจจะแบนๆไปบ้างก็มีนะครับก็อยู่ที่การ แรงครับองค์นี้ผิวนะครับก็อย่างนี้ก็ถือว่าสวย นะครับแล้วก็ รอยกระแทกเหรียญครับผมโค้ดร่องนูนจำไว้เลยพระตอกก็จะมีแรงมีรอยกระแทกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ดูองค์หนึ่งครับ องค์นี้ก็มีความสวยงามครับ นะครับ ให้ดูผิวนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอยตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยตัดนะครับ ไปช้าๆนะครับไม่ยากนะครับเหรียญรุ่นแรกอาจจะมีแค่ อย่างนี้นะครับผมจะให้ดูรอยตัดนะครับ พระบล็อกเดียวกันรอยตัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดนี้ก่อน ผมจะให้ดู รอยตัดก่อนนะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับรอยตัดนะครับการดูพระเหรียญนะครับเราต้องดูจากหัวลงมาเลยนะครับห่วงลงมาเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นลักษณะตัดเต็มตัดเต็มตัดเต็มเห็นไหมครับแล้วก็เป็น slope ลงมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นครับสามองค์นี้จะเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ย ตัดลงมาปึ๊บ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 ตัดลงมาปึ๊บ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 ตัดลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมองเหมือนกับตัดเต็มเป็นภูเขาเต็มลงมานะครับตรงนี้มีการตัดเว้านี่จำไม่แม่นเดี๋ยวผมจะพลิก ให้ชมนะครับ ผมมีด้านหนึ่งโทษนะครับ ปึ๊บ ด้านนี้ก็เป็นอีกด้านที่สำคัญมากที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือมุมนี้นะครับด้านนี้ก็คือมุมนี้นะครับมุมนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมักจะมี3ขีดไหลๆ1 2 3ได้ตรงนี้เหมือนภูเขาเห็นไหมครับปึ๊บ1 2 3ภูเขา1 2 3แล้วภูเขา หูเหรียญก็เหมือนกันครับตรงนี้ก็ตัดเต็มแล้ว slope ลงตัดเต็ม slope ลงตัดเต็ม slope ลงเห็นไหมครับ นี่คือจุดโฟกัสหรือเรียกจุด ผมไม่อยากเรียกว่าจุดไต่ตังอะครับก็คือจุดพระแท้แล้วกันนะครับที่คนจะต้องติดนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู เป็นเนื้อนวกะไหล่ทองนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ย เป็นเนื้อนวกะไหล่ทองก็คือองค์นี้นะครับ ที่เคยถ่ายรูปไว้เห็นไหมครับว่า ก็จะติดเหมือนกันเลย1 2 3ได้เป็นภูเขาแต่นวะเนี่ยมันมีผิวของกระไหล่ บนและมันจึงเห็นตรงนี้ไม่ชัดแต่ร่องจะเห็นชัดเจน3ร่องแต่เห็นหูเหรียญไหมครับ ในร่องนี้ตัดเต็มปึ๊บแล้วเว้ากลับมาเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหมือนกันเลยก็คือบริเวณตรงจุดตรงช่วงนี้นะครับจะเป็นร่อง นะครับนิดนึง นิดนึงและตรงนี้3ขีดเห็นไหมครับ1 2 3ภูเขานะครับ โอเคและถ้าเป็นรมดำเนี่ยสังเกตได้นะครับจะอยู่จุดช่วง นี่นะครับอายุก็น่าจะอยู่มุมนี้นะครับมุมนี้ มุมนี้นะครับก็ เนี่ยครับก็จะไม่ได้ตัดเต็มนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับและเดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดนะครับเนี่ยครับโค้ดถ้ามีความชัดๆจะเห็นไหมครับจะต่อข้างในเนี่ยเหมือนกลมๆเลย เห็นไหมครับ พระเป็นการตอกโค้ดไม่ได้หล่อในพิมพ์จะต้องมีความคมลึกเห็นไหมครับคมลึกเลย มองไปมีความคมลึก นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในหนังสือ นะครับที่ผมบอกว่านวะจะมีจุดหนึ่งที่อยากให้ เป็นจุดที่ถ้าเป็นเนื้อนวะส่วนใหญ่จะพบเจอก็คือในบริเวณตรงช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้นะครับ เนี่ยนะครับมุมเนี้ยมักจะมี2ขีด มุมนี้นะ มักจะมี2ขีด แทบจะทุกเหรียญเลยแต่ถ้าเป็นทองแดงรมดำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเต็มๆเป็นเนื้อเต็มๆแต่ถ้าเป็นเนื้อนวะนี่ตรงนี้มักจะมี2ขีดก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วยพิจารณานะครับอันนี้ผมดูมาจากหนังสือนะครับ อันนี้เทียบจากหนังสือให้ชมนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นร่องเห็นไหมครับ เป็นร่อง นะเห็นไหมครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับแล้วกดค้นหานะครับ ให้จะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ